วิธีป้องกันไม่ให้สุขภาพจิตเสียก็คืออย่าไปรับรู้เรื่องภายนอกให้มากนัก รู้ก็ทำเป็นไม่รู้ซะบ้างเห็นก็ทำเป็นไม่เห็นซะบ้างเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ซะบ้างทำแบบที่ท่านสอนไว้ว่า ปิดตาทั้งคู่ ปิดหูสองข้าง ปิดปากเสียบ้างแล้วนอนนั่งสบาย